ดูกันอีกเรื่องครับตำรวจได้มีการรวบทันควันเลยเมื่อหนุ่มเมียนมานะครับฉุนนะครับที่ถูกคู่อริเนี่ยเมาแล้วก็กลางแถมยังมีการท้าทายนะครับกลับไปเอามีดที่ห้องพักครับก่อนที่จะออกมาเจอกันอีกรอบนะครับด้วยความแค้นครับจึงได้ใช้อาวุธมีดเนี่ยแทงจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียวไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับทางด้านฝ่ายสืบสวนของสน.บางขุนเทียนครับทำการจับกลุ่มตัวนายซินนะครับเหมียวนะครับอายุ สี่สิบเอ็ด ปี สัญชาติเมียนมาครับลูกจ้างนะครับของบริษัทผลิตกระดาษลูกฟูบนะครับพร้อมด้วยของกลางก็คืออาวุธมีดปลายแหลมยาวประมาณสัก สิบสอง นิ้วที่ใช้ในการก่อเหตุหนึ่งเล่มและก็ชุดที่สวมใส่ในขณะเกิดเหตุนะครับทำการจับกุมได้ที่บริเวณบ้านพักของคนงานนะครับในหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลนะครับพับพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับสืบเนื่องอย่างนี้ครับสืบเนื่องเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยเวลาประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ด สิบเจ็ด นาทีนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.บางขุนเทียนครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกแทงนะครับได้รับบาดเจ็บที่บริเวณปากซอยเอกชัย เจ็ดสิบหก นะครับแขวงไอเขตนะครับบางบอนกรุงเทพมหานครจึงได้รีบรุดไปตรวจสอบณจุดเกิดเหตุพอไปถึงจุดเกิดเหตุก็พบผู้บาดเจ็บนะครับหนึ่งรายนะครับทราบชื่อต่อมาก็คือนายชาญครับอายุเนี่ยสามสิบเอ็ดปีซึ่งมีสัญชาติเมียนมานะครับถูกอาวุธมีดเนี่ยแทงเข้าไปที่บริเวณแก้มซ้ายหนึ่งแผลแล้วก็บริเวณชายโครงด้านซ้ายสองแผลได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะถูกนำตัวเนี่ยส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบางปะกอกแปดนะครับจากการสืบสวนของฝ่ายสืบสวนได้มีการลงไปในพื้นที่ครับและทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนกระทั่งทราบว่านะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือนายซินเนี่ยนะอายุ สี่สิบเอ็ด ปีซึ่งมีสัญชาติเดียวกับคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยแล้วก็ทำงานที่เดียวกันด้วยนะครับจนกระทั่งมีการติดตามแล้วก็จับกุมตัวขณะหลบหนีไปอยู่ที่กลางทุ่งนาจังหวัดสุพรรณบุรีก่อนที่จะนำตัวเนี่ยมาสอบปากคำนะครับส่วนอาวุธมีดของกลางผู้ก่อเหตุก็ให้การไว้อย่างนี้ครับว่านำไปโยนทิ้งไว้ในถังขยะหน้าหอพักนะครับในซอยเอกชัย หกสิบแปด จึงทำการไปตรวจสอบและยึดเป็นของกลางนะครับอ่ะสอบถามนะครับสอบสวนผู้ต้องหาให้การนะครับว่าตนเองเนี่ยกับผู้บาดเจ็บเนี่ยทำงานอยู่แผนกเดียวกันและมักจะมีปากเสียงกันก่อนหน้านี้นะครับและถึงขั้นขนาดลงไม้ลงมือกันมาแล้วนะครับส่วนวันที่เกิดเหตุเนี่ยเวลาประมาณสักห้าโมงเย็นหลังจากที่เลิกงานของฝ่ายบาดเจ็บเนี่ยได้เดินออกมาจากที่ทำงานนะครับแล้วก็มีการมานั่งดื่มสุรากับเพื่อนนะครับที่บริเวณหน้าที่ทำงานนั่นเองตนเองเนี่ยทำงานอยู่กะเลิกเนี่ยประมาณสักสามทุ่มนะครับจากนั้นตนเองก็แหมพอถึงเวลาออกงานก็ออกมานะครับก็พบกับกลุ่มบาดกลุ่มของผู้บาดเจ็บเนี่ยมีการตะโกนถามกับตนว่ามองอะไร อยากจะมีเรื่องหรือในลักษณะชวนทะเลาะนั่นเองนะครับจากนั้นครับฝ่ายของผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ได้เดินถือขวดเบียร์เนี่ยแล้วก็ปรี่เข้ามาทำท่าเหมือนจะตีตัวเองตนนะกับนายซินเนี่ยนะครับซึ่งทำให้ตนเองเนี่ยแหมต้องบอกว่าเก็บความโกรธแค้นก็เลยขับจักรยานเนี่ยขี่จักรยานเนี่ยกลับไปที่หอพักนะครับแล้วก็เอาอาวุธมีดออกมานะครับจากนั้นก็มาเจอกับกลุ่มผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับแม่กำลังอยู่ที่บริเวณปากซอยนะครับตนเองก็จอดรถจักรยานนะก็ลงไปอย่างที่ปรากฏในคลิปเลยทีเดียวนะครับเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหานะครับพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับก่อนที่จะนำตัวและก็ของกลางส่งพนักงานสอบสวนที่สน.บางขุนเทียนเพื่อที่จะให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นเชื้อชาตินะครับมาจากประเทศเดียวกันเลยคือเมียนมานะครับแต่ว่ามาทำงานในแผนกเดียวกันอีกจนกระทั่งมีปากมีเสียงกันหลังจากนั้นนะครับก็เคยมีการชกต่อยกันไปแล้วครั้งหนึ่งอ้าวพอมาครั้งนี้นะครับแม่พอตนเองเลิกงานสามทุ่มกลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยก็นั่งกินเหล้าอยู่บริเวณหน้าที่ทำงานแม่แล้วก็มีการแซวกันจนกระทั่งตนเองเนี่ยอาจจะทนเสียงแซวไม่ไหวก็เลยปั่นจักรยานครับกลับไปที่ห้องพักแล้วก็ไปเอามีดนะครับติดตัวมานะครับหลังจากนั้นก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งคราวนี้ครับคนที่ชื่อนายซินผู้ก่อเหตุเนี่ยจึงใช้อาวุธมีดแทงนะครับนายชาญเนี่ยจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับส่วนตัวเองก็หลบหนีไปหลังจากนั้นครับฝ่ายสืบสวนก็ทำการสืบสวนแล้วก็ตรวจกล้องวงจรปิดในบริเวณจุดเกิดเหตุจนกระทั่งสามารถจับกุมตัวได้นะครับนี่ก็อ่ะนี่คือโฉมหน้านะครับ